สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยโดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็พา เอฟ ซี อ่าอยู่มุกดาหารเนาะแวะมาหาทางสาวใหญ่เพิ่นทุกคนเลยก็คือทาง เอฟ ซี เพิ่นก็อยากเห็นตัวจริงเนาะก็เห็นแต่ในคลิปเพิ่นก็ชื่นชมมักสาวใหญ่อ่าที่ว่าเราอ่าเป็นคนเว้าตรงๆเนาะมื้อนี้เพิ่นก็เลยอยากอ่า มาเห็นตัวจริงสาระน้อยกับทีมงานกะพามาทุกคนเลยตอนนี้ก็ฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วเนาะก็มีแต่ว่าสิพา เอฟ ซี เนาะเข้าไปโอบไปลมนำกันทุกคนเลยอ่าสิเป็นจังใดเนาะโดยก่อนอื่นก็ขอฝาก เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาระน้อยในเด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาระน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดย
โดย
ศีลบ่เสมอกันพอๆกัน
สบายดีเด้
อ้าวสบายดี
อ
สวัสดี
โอ
สบายดีครับ
สบายด
สบา
้
ีโดย
ยดี
สบายดีเอ้ยใหญ่เพิ่นเนาะ
คนมุกดาหารนี่มาเพื่อ
โดย
สบายดีสบายดี
เป็นมิตร
โดย
เอาของมาแจกผมน่ะมาประจำ
อ่า
โดยเออ
ฮอดเซโปนไปนอนอยู่เซโปนเทื่อละสิบคืนสิบกว่าคืนไป
โดย
อืม
นอนผู้เดียว
อืม
ผมมันแน่นั่นมักไปซอยคนเออผมเคยบวชมาแล้วอยู่ในวัดในสิบกว่าปีไปบวช
โดย โดย
อืมอ่าได้ทำงานราชการก็พอบวชนี่ละ
โดย
เกษียณแล้วผู้มือนี่นะเออ
อืม โดย
มาหาอัน
ถามเลยบอกหรือจังใด
มาหาซอยใหญ่นี่มาให้เออ
สวัสดีเอ้ยใหญ่เองเนาะ สวัสดีทั้งอ้าย
โดย
แม่นเออ
ยังบ่ทันจักชื่อซ้ำในคลิปเฮา
คือสุพัฒน์บอกเลย
อ้ายสุพัฒน์
อ้ายสุภัฒน์เนาะ
อืม
<laughs>
คนเมืองมุกดาหาร
เอ้ยอันเอ้ยใหญ่สบายดีทางนี้เนาะอยากก็สบายดีทางอ้ายเพิ่นทางนี้นะ
รู้จักหลาย อืมอืม
<laughs> สบายดีโอ้ยดีใจ
ครับ
ดีใจคือว่าดิ
มีเอฟ ซีมาแหว
อ๋อ
เอฟซีมาหลินนำ
บ้านเกิดอยู่อำเภอดอนตาลหมดแหล้วแต่มาอยู่อำเภอเมือง
เลย
อืม
นี่นี่อืม
โดย
อยู่ในอำเภอเมือง
ก็คือในมื้อนี้อ้ายมาลิ้นนำเพิ่นนี่ในฐานะนี้
มาอยากอยากรู้จักเพิ่นเห็นในพอติดตามในื
อ ม
ช่องต่างๆก็เห็นทุกช่องเนาะ
อ๋อ
โอ้ว่ามักมักสาวใหญ่นะว่าตรงว่าตรงไป
โดยโดย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ตรงมา
โดย
<laughs> ดีใจเนาะ
เออบ่มี แบบบ่มีเลสมีในอะนะบ่เฮาเบิ่งคนก็ออกเลยว่าเราคนคนจริงใจอะนะ
โดย เออ
โดยโดยโดย
อ่าแต่ผมมาเนี่ยมาเพื่อหยังเพื่อมาเป็นพี่เป็นน้องอยากรู้จักเป็นหมู่เป็นฝูงมาเนี่ยเพราะว่าผมผมผ่านประจำทางเส้นนี้
ทำความรู้จักเป็นพี่เป็นน้องเนาะ โดยโดย
โดยอืมอืม
ขับรถไปผู้เดียวเนี่ย
อืม
ลงไปเมืองสองคอนลงไปเรื่องละหาน้ำผมไปก็ไปผู้เดียว
อุ้ย ไปผู้เดียวเนาะ
ขับรถไปผู้เดียวไปนอนอยู่ทางลงเสโปนทางลงธาตุโพนก็ไปนอนแต่ละคืนสองคืนบ้านผม
อืม อืมแสดงว่าเรารู้จักหมดเท่านั้นเนาะสบายอืม
โอ้ย พอผมก็เกิดอยู่ลาวไปไปใหญ่อยู่ไทยพอนะ
โอ้สิพอจะมักไปแบบนี้
อ่าบ้านหน้าศาลเนี่ยพี่น้องบักหลายเนี่ย
อื
ผมมาเนี่ยพี่น้องผมหลายก็สิมาได้เป็นเจ้าเป็นนายอยู่สวรรค์
อืมแม่นแม่นแม่น
อืม
เขตนี่ก็สี่ห้าคนผุนลูกอันลูกหลาน
เอออ้ายมานี่ไปแจกเครื่อง
แจกของเถื่อเอาข้าวสารมาเลย
อื
ตอนนั้นมากับยาคู
ม อืม
เอาข้าวสารมาไปแจกบ้านโนนสันนั่นก็
มื้อ
หาครอบครัว
มื้อนี้ก็ได้ข้าวสารนำอีกบ่
บ่ได้แต่
ได้แต่เสื้อผ้า
ได้เสื้อผ้าหมู่
โอ้สาธุอนุโมทนานำว้าดีใจ
ยังเหลืออยู่ให้เพิ่นไปแจกซะบัดนี้ผมเมื่อยแล้ว
แม่น
ให้เพิ่นสิให้อันนี้ละช่องต่างๆไปแจกเองเด้อพากัน
ดีเลย
โดย
อืมพาไปหลาย
เอ่อไปให้พี่
มี
บ่อน
น้องพี่น้อง
แต่ว่าตอนแรกเขาก็มา
เพิ่นเมื่อยเลย
เอ่อ
จอบเพิ่นอีกนะเพิ่นมาแตะเก็บป่า
เออ
อืม
พอตอนนี้เพิ่นออกนาแล้ว
อืม เพิ่นก็จะแวะเฮือนอันนี้เนาะสาวอันนี้เพราะว่าอยู่ใกล้
แม่น มาหาสองลบแล้ว
สองเทื่อแล้วเพิ่นมา
อืมอยู่ใกล้
วานนี้
บ่
กัน
ลบหนึ่งแม่น
เฮือนสาวดำอยู่ใกล้กับเฮือนสาวใหญ่เด้
อืม
บ่ต้องคิดหลายดอกผมมาเนี่ยผมบ่ได้นั่นเลยผมคิดว่าอยากเป็นเป็นรู้จักเป็นพี่เป็นน้องแต่ว่ามันสบายใจ
แม่นแม่นแม่น ก็มื้อนี้ก็สาวใหญ่ก็
บ่ต้องมาเป็นคนหักกันนี่
ดีใจเนาะมี เอฟ ซีมาแวะเพิ่นก็อู
ดีใจบ่ เด้อ
้มาแต่เพิ่นมาแต่ไส
เออ มุกดาหาร
อืมมุกดาหารอยู่ใกล้ๆสบาย
มาแต่มุกดาหารใกล้ๆ
ใกล้ๆนี่แหละข้ามมาปั๊บใกล้ๆเมื่อก็บ่ค่ำเนาะบ้านอยู่แถวผาใหญ่นะบ้านนี่
อืม ถือว่า เออพระใหญ่ทางนั้นเนาะ
แถวแถวผาใหญ่แถวมโนรม
โอ้อ้ายติดตามเบิ่งใน YouTube ฝั่งลาวเราตลอดเนาะ
เบิ่งหมดทุกช่อง
เบิ่งหมดทุกช่องเลย
บ่บ่เบิ่งแต่อันโอนบ่บอกชื่อเราดอกผมช่อง
แฟนพันธุ์แท้บ่บอกชื่อก็อย่า
บ่บอกหยังเนาะบ่บอกก็อย่าเออบ่บอกหยัง
คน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 บ้านโคกบ่เบิ่งแต่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งผมบ่เบิ่ง
อยู่อยู่แต่ว่าอยู่บ้านโคก
อืม
อยู่บ้านโคก
อืมแสดงว่าเบิ่งทุก
อ๋อ
เพราะว่า
คลิป
บ่เคยติดตามเราแต่เราเราไปเราบ่ม่วนว่าง่ายๆนะก็เลย
แล้วว่าบ่ม่วน
เอ่อ <laughs> ก็เลยผมก็เลยบล็อกบล็อกนี้
อ๋อโอเค อ่าบ่เป็นหยังบ่ออกชื่อก็อย่าเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมันสิมีอ่ากระแสดราม่าโดยโดย
ก็บ่ต้องเสีย มันสิเสีย
โดยก็มีถามเก็บไว้ในใจเราแหละเนาะเอา
ก็บ่เป็นหยังดอกปล่อย
มันก็
เบิ่งก็เบิ่ง
มีทั้งแบบมักบ่มักแน่หั้น
อืม
โดย
แหละ
แต่คนอื่น
สิแตกกะลำติ
อืม
ผมเบิ่งเบิดบ้านโคก
จ้าๆก็คือ
เออ เห็นเบิด
อืม
อืม
เขาก็มันก็มีแบบผู้มักผู้บ่มักแหน่จักนิดจักหน่อย
ผม
อืมโดย
แต่เข้าผมทำงานราชการเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์ผมขับรถมาโลด
อันนี้คือพักราชการแล้วเนาะ
มา เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วก็คือแบบมีแต่เลาะเที่ยวเลาะทำบุญ
อ่า มีแต่ฮะรออัดทำงานเพื่อสังคมของผม
อืม
ก่อนผมสิเกษียณผมตั้งปฏิภาณไว้ผมว่าทำออกไปนี่ผมสิทำงานทำบุญบ้างเที่ยวบ้างทำงานเพื่อ
อืม
อืม
สังคมบ้างทำงานเพื่อบ้านเมืองบ้าง
โดยโดย โดย
ไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่น แล้วก็ไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายนั่นแหละในความปฏิภาณตนไว้นะ
โดยโดยโดย
อืมโดย
เออแล้วก็จะไปหาเพื่อน
เพราะว่ายังแข็งแรงอยู่เนาะคืออ้ายไป
อ่า โอ้ย
อืมแข็งแรงได้
ไปผู้เดียวขับรถไปผู้เดียว
อ้าวไปขับรถแบบคนเดียวแบบนี้นะแบบแข็งแรงแบบคือว่า
ไปคนเดียวประจำ มากับเมียคู่นี่เมียคู่มากก็ได้เมื่อไหวก็เลยบ่อยากมา
อืม
อืมต้องไปหับไปส่งเพิ่นเนาะให้ทันเวลาที่เพิ่น
เพราะว่ามาเพิ่นมาบัตรขาวผัดได้สองคืนเนี่ยนะ
จำวัดจำว่า
อืม
บัดผมมาผมมา
สปอร์ตอะ
พาสปอร์ตมันได้เป็นเดือนพุ่นเด้อ
โดย โดย
อ่าผมไปนอนเซโปนคนเดียวเนี่ยไปนอนเทื่อละเก้าคืนสิบสองคืน
แล้วพักพักได้ตามเรือนบ่หรือได้แต่บ้านพัก
บ้านเฮือนผมก็พักเพราะว่าผมบ้านบ้านบ้านสองบ้านไปพักอยู่ในเฮือนคนบ่เป็นหยังเขาปันยาม
เออ ทาง ทางทางนั้นน่ะจะสบายเดะทางน่ะ
เอ่อเขาว่าบ่เป็นหยังเขาผม
อาทางนั้นเขาจะสบายแน่เดะ
ผมไปคุยกับพ่อบ้านเขาว่าพักโลดพ่อบ้านเขาว่า
อื มๆๆมันก็เป็นแต่บางบ้านเดะ
อ่า ยามมื้อแลงมาพ่อบ้านเขาสิมาซุ่ม
อา โดยมันสิเป็นบางบ้าน
แต่แต่บ้านเอื้อยใหญ่นี่พักได้บ่
ทางบ้านเอื้อยใหญ่ก็จะยาก <laughs> โดย
พักบ้านพักเรือน บ่ได้เนาะ ต้องไปโรงแรม
โดยนั่นแหละ
มาหลิ้นได้อยู่กลางเว็นแม่นบ่
แม่นเพิ่นก็อยากพัก้ยาก
โอ
คือไว้ไปหาผมน่ะคืออย่างคนลาวนี่ไปมุกดาหารไปหาหมอนี่คืออย่างหลายคนเนี่ยผม
มันก็ โดยโอ้อยากปะไปดุเด้ไปดุบ่
เวลา เวลาไปเลยเนี่ยอย่างผมก็บ่อยากให้จ้างค่ารถดอกรถผมสิมารับมาไปโรงพยาบาลก็ได้ผมว่าบ่
อื
เอ่อ
ม
คือสาวพรบ้านหยังบ้านโคกน้อยไปน่ะตอนนั้นเราบ่เฒ่าอยากกลับผมว่าสิไปรับเลามาผมบ่อยากให้เสียค่าสามล้อผมว่า
อ๋อ อ๋อโดย
ผมบ่มีปัญหาดอกรถผมไปรับมาได้เออบ่อยากให้เสียค่าสามล้อเวลานั้นนะผมสิไปรับไปส่ง
อืม ก็ดีเราแบบรู้จักกันเนาะรู้จักกัน
แม่น
จักกันไว้มันก็ดีแต่ว่าเออ
ก็แบบ โดย
อืม
สิไปสั่งกันบ่แม่นเด้
แม่นไปผูก
ถ้า
อืม
มิตรไมตรีไว้เนาะ
เออ
อืม
อืม
สร้างมิตรไว้แต่ละแห่ง
คำว่ารักกันนี่รักนี่มันความหมายมันหลายอย่างรักแบบ
แม่น
ความใคร่ก็มีรักแบบพี่แบบน้องรักแบบเพื่อนสันพายพี่น้องก็มีมันความหมายมันกว้างในคำว่ารักคือรักคือคือคือผมรักอ่ะสาวใหญ่นี่ผมรักแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องนะมาเนี่ยผมตั้งใจมา
โดย นั่นแหละ หั้นแหละเรา อืมค่ะอ๋อขอบคุณค่ะอืมนั่นแหละเห็น เอฟ ซี เอฟ ซีแต่ละคนก็ทักมาก็อุ๊ยมีคนกันแล้ว
เออ เออ อืม
แบบเอื้อยแบบอ้ายแบบเอื้อยแบบแบบพ่อใหญ่แบบนี้นะแล้วก็อืม
เออ อันนั้นผมผมเห็นแล้วเออผมเห็นสาวใหญ่เว้ามาอยากไปเฮือนเราเด้คืออยู่ในใจว่าคือเราเว้าถูกใจแท้บางเทื่อผมว่า
ดีใจ
เป็นได้มาเห็นตัวจริง
ก็ได้เห็นเนาะก็ได้เห็นเนาะเป็นได้มาเห็น
แต่ก็
เห็นตัวจริง
ตัวจริง
เห็นตัวจริงก็
เป็นจั่งใด
เป็นแนวใด
คือกับในคลิปเราเว้ากันเลย
คือบ่
แน่
แม่นบ่
เออ
อืม
คือเลยไม่
อันเดียวกัน
แล้วก็
ว่า
เลย
เว้าตรงๆเออเราไป
ก็ตรงตามคลิปมันเนาะเนาะ คือในคลิปเพิ่นก็คนตรงอยู่แล้ว
เรียกเป็นคนเด้อธรรมะธัมโมนี่นึงเด้นี่
มักเข้าวัดเข้าวา
โดย
เออแม่นบ่
ไปทำบุญ
<laughs> แม่น
อ่า
มัก
อีหลี
นี่ถามเพิ่นก่อนมักไปทำบุญบ่ทุกชิ้นเห็นอยู่วัดเพิ่นแหละ
ไปทางนี้แหละจังหวะ
อืม
แต่บ่แม่นว่าชิ้นยังไปหลอดบริจาคมัน
อืม ไปสองสามมื้อสองสามมื้อก็จะไปอยู่บ่ได้ถ้าบ่ได้ไปสองสามมื้อ
ทานนั่นทานนี่ ถวายนอกถวายน้ำเห็นไปเรื่อย
แม่น
ผมน่ะเป็นคนบวชจบป .สี่
โดย
อยู่ศาลาวัดเนาะตะกี้
นี่
อืม
แล้วเป็นเณรน้อยยกจบป .สี่ แต่เรียนในศาลาวัดป .สี่ ก็จบป .สี่ ในศาลาวัดก็จบแล้วก็ไปบวชเลย
อืม อื
อื
ม
เอ่อบ้านนอก
ม
เพิ่น
นี่แหละเป็นลูกชาวไร่ชาวนานี่แหละ
โดย
เป็นอาจารย์แล้วฉันเนาะเพิ่นอาจารย์แล้วบ่
บ่บ่ได้เป็นเป็นเณรเด้อ
บ่เอิ้นจารย์บ่ เป็นเณรบ่ได้
เป็น
บ้านนี้
เป็นพระบ่
บ่บ่ได้เป็นพระอายุสิ
อืมเสี่ยง
สิเศร้าก็เลยก็เลยสึกก่อน
อืม
เออ
พอมันไปสอบทำงานได้ก็เลยสึกนะ
อืม
โอ้โดย
ก็เลยไปทำงานเลยก็เลยสึกมาตั้งแต่ทำงานราชการมานะก็เลยแต่สั้นก็แล้วผมไถนาอยู่บ้านเพื่อไป
โดย
อันนั้นยังบ่ภรรยา
บ่บ่มี
โอ
อยู่ผู้เดียว
้ สุพอแล้วจังไปแบบนี้เนาะ
อยู่ผู้เดียว
อือฮึ
ย้านว่า
นั่นแหละมาข้ามด่านมามาอันสาวหนึ่งอยู่ในด่านนะเบิ่งผมแล้วบอกเฮ้ยมักนะเจ้าเด้เราอ่ะ
คือไปดูได้บ่
ข้อยมักเจ้าข้อยถือเอาเจ้าเป็นไอดอลเด้อเราอ่ะสาวอยู่ในด่านผมไปแลก
เออ
เนี่ย
เงินนะ
เห็นไป
เรา
เออ
ดูบ่
เราจะขอเบอร์โทรผมอยู่ผมบ่พาวยื่นบัตรผ่านแดนน่ะ
เออ
เรามักเจ้าเด้เราแก้วคือไปแบบสบายแต่ข้อยอยากมักนั่นนี่เราก็สิเป็นคนโสดอยู่สาวนี่
เออไป แม่นไปสบายมาสบาย
ผมมาบ้านผมจะไปขอเบอร์โทรเราอยู่
นี่
อยู่ในด่าน
แม่นกลับไปในโคเด้อว่าว่าแล้วก็
เออเราเบิ่งผมแนวห้อยหัวสาวนี่โอ้ผมลึงคนอยู่ในด่านนั้นมาเรื่อยนะเขาจน
เห็น อืม แม่นแม่น
อืม
สาวหนึ่งก็
<laughs> มาเที่ยวลาวจักเทื่อแล้วอ้าย
หึ
เขายันเป็นร้อย
นับ
เออใส่มา
พุ่นละ
ของมันละไปไปรู้จักเบิดเด้
นับบ่ถ้วนเลย
นับบ่ถ้วนบ่คู่
นับแต่ธาตุโหนธาตุหยังสองเมือง
อืม
ส่วนหลายไปไสหลายกว่าหมู่ไปจังหวัดใดไปแขวงใด
สองสองคอน
นะไปแขวงนี่แหละ
ไปเที่ยว สะหวันนะเขตนี่
ไปไปวังเวียงไปเชียงขวางไปไชยสมบูรณ์ไปอันน่ะไปอันเมืองแถวหนองซานก็ไป
สะหวันนะเขตเราไปจุดใดหลายกว่าหมู่เมืองหยัง
อืม
เกือบทั่วแล้ว
ไปเมืองเลย
เกือบทั่ว
อ๋อ
อืมบ่ได้ไปเมืองแต่ท่าปางทองเท่านั้น
ท่าบางทองบ่ได้เข้า
บ่จักเลยสักคุมเจ้าทั้งใด
เอ อ
อืม
แต่อื่นไปเบิดแล้วสวรรณเขต
อืม เวลาไปก็ไปคนเดียวนี่บ่
อืม
ล่าเออ
แต่ส่วนมากไปคนเดียว
โอ
ล่าสุดนี่ไปทางใดมา
้
เซโปนเนี่ย
เดือนที่ผ่านมาเซโปน
เซโปนเมืองนองนะ
อยู่หั้นหลายมื้อกว่าหมู่ที่สุดบ่
เก้ามื้อ
เก้ามื้อ
กายมันก็เก้าเก้ามื้อไปไปเซโปนนี่เทื่อละแปดมื้อห้ามื้อเก้ามื้อไปหลายเทื่อได้เซโปนเอาของไปแจก
มาได้อยู่ดนนี่มาบัตรหยังอะ
อืม
พาสปอร์ต
ใส่พาสปอร์ต
พาสปอร์ตบ่ โอ้
อยู่ได้เป็นสามสิบ
อยู่ได้หลายมื้อเนาะ
เป็นเดือน
เอ้ยใหญ่มากบ่ไปเฮ็ดบุญแบบไปเลาะเพิ่น
ว่า
แม่นเลย
เฮ็ดบุญแล้วเพิ่นไปบ่แม่นไปลิ้น
อืม ไปเลาะทำบุญไปนั่นนะอืมเพิ่นเลาะไป
บ่แม่นไปเล่นได้ผมมาบ่แม่นมาซื่อๆได้
ไปเฮ็ดบุญไปแบ่งปันเนาะแบ่งปัน
ทำบุญทำหยังเนี่ยแบ่งปันเด้
ผมมาผมมาบ่ได้มาซื่อๆได้
ว่ามีมีหยังมีแบบไปเลาะเบิ่งแบบเห็นกับตาหั้นเด้
ถ้าบ่มี เออ
โดย
ว่าแบบอันนี้แบบ
โดย
ท้องถิ่น
ขาดอหลีแท้หั้นเด้ขาดแท้แล้วเพิ่นก็หายไปแบบนี้หั้นนะ
แบ่งปันความอบอุ่น
อืม อืมเพิ่น
แล้วผมสิเบิ่ง
เสื้อผ้าเด้
เฮาก็จะได้เห็นเด้ว่ามัน
ในคลิป นี่
ท้องถิ่นเพิ่นเนาะ
เราลำบากอืมโดย
ผมเบิ่งในคลิปแหละผมเบิ่งในคลิปแต่ละคนน่ะเบิ่งว่าไผเป็นตาอีตน
โดย
อืม
ผมสิจดไว้แต่ผมสิไปเองนะ
อืมไปเองไปเบิ่งเด้
แล้วก็ถามหาบัดนี้
เออ
อืม
อืม
ไปบ่ถูกมาบ่เจ้าก็ถามยูทูบเบอร์เอาเนาะ
ไปก็ถามไปแหละ
อ่า
เออ
อ้ายเพิ่นมักเซอร์ไพรส์เด้อ้ายมัก
โดยโดย
เออแบบ
เซอร์ไพรส์
แบบเพิ่นอยาก
ผมบ่ได้มักนัดได้ผมไปนี่ผมไปหาสาว
โดย <laughs>
ผมไปหาสาวทิพย์อันอยู่เมืองชนนี่คือกันทิพย์ Channel น่ะผมบ่ได้นัดเราได้
อืม
ไปโลดบ่อ้าย
เออ
อืม
เราคือบ่นัดเนาะเกิดบ่พ้อเห็นเลยเราเอ้าคำบ่พ้อผมก็บ่ได้ว่าหยังผมก็กลับว่ะผม
นั่นแหละเห็นหนุ่มศิรัตว่ามี
อืม
เอฟ ซี สิไปแหว่อุ้ยมาแต่ไสอีกแล้วเนาะ
เออ
<laughs> คือบ่เห็นบ่เห็นอยู่ในคลิป
แล้วก็ไปหาสาวอะไรหยังสาวหลัดสไตล์สาวลาวอยู่บ้านนั้นหน้าอุดมไซผมไปก็บ่พ้อเราพ้อแต่แม่เรามื้อนั้นเราไปปากเซซะ
เออ
เราคือบ่นัดซะก่อนโอ้ยบ่นัดก็บ่เป็นหยังผม
บ่พ้อก็บ่เป็น
เออแม่น
บ่พ้อก็แล้วไปเออ
หยังเนาะใจเราตั้งไว้เองเนาะ
เออ
เออเราไปจักไปบ่เซอร์ไพรส์เบิ่งเป็นหยัง
แม่นบ่พอ แม่นเพราะว่ามื้อเช้านี่มาโอ๊ยว่าสิไปซื้ออันนั้นเครื่องกับผักอีเพิ่นละแล้วฮ้อนแดดบัดนี้หั้นนะ
มีนัดผู้เดียวมีนัดแต่บ่าวพร
ก็เลยจะ เออ
บ้านห้วยยาง
เออ
เออนัดอันเนี้ย
อืมนัดเอาเนาะ
อ่าไปปีกายนี่ไปนอนอยู่เฮือนลาวสองคืน
อืม
ไปนอนอยู่บ้านเขาให้นอนในบ้านห้วยยาง
โอ้โดยโดย
อืม สบายเนาะ
ไปนอนอยู่
เออ
ไปนอน
บ้านที่น้องก็อยากให้นอนอยู่แต่มันระบบเพิ่นบ่ให้นอนจักสิได้
อืมบ้านเราก็นอนบ่ได้เดะ
อืม บ้านอันนั้นแหละแบบว่าพี่น้องมาก็ก็บ่ได้แม่นบ่
กฎหมายแต่ละบ่อนบ่คือกันเนาะ
อืม
ระบบการบริหารของบ้าน
เนาะอยู่
ต้องให้นอนโรงแรม
แถวสวรรณเขตได้นอนหลายบ้านผมไปบ่ได้เช้า
อืม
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 ไปแถวนี้บ่ได้
โดยๆ
ทางพุ่นก็บ่เห็นบ่อันเพิ่นแต่งกันน่ะก็แต่งแบบเข้าพาขวัญนำกันได้
คือ มัดแขนเลย
แม่นทางนั้นน่ะทางบ้านพ่ออะพ่อสาวใหญ่น่ะ
บ่
อืมทางเมืองพีนหั้นเด้
โอ้อ้ายไปเชโปนไปนอนไสจ้ะนอนเรือนคนบ่หรือนอนโรงแรม
นอนเฮือนคน
นั่นเพิ่นก็นั่นน่ะทางนั้นน่ะเพิ่นก็ง่าย
ฮะ
นอนเฮือน
นอนเรือนคน
ถ้ามาแต่ง
นอน
อืม
นอนเฮือนนั้นสาวอันให้ผมไปขอละ
อืม
แต่หาบ่ได้กันจนได้ขอได้ไปสิโปนแต่ว่าบ่แม่นว่ามักลาวเด้
เออนั่นเด้ โดย
มันจำเป็นจังได้ขอ
นอนได้เพราะว่าเห็นอันเอื้อยเอื้อยบอก
เออ
พอแล้วแล้วอยู่น้ำเข้าอีบอกอ้าย
มาก็นอนได้
บ่บ่ได้อยู่
แม่นหยังคือว่าจำเป็นนะลองว่าดูจักเล็กจักหน่อย
เอ้า เอ้าก็เดี๋ยวบ่ได้เว้าให้ฟังซั่น
<laughs> บ่แล้ว เอฟ ซี เอาทันได้ฮู้เด้อเจ้าเอ่ยออกมาแล้ว
<laughs>
บ่อยากเว้า
<laughs> บ่อยากเว้า
เออเพิ่นว่า
บ่ได้มักแต่มันน่ะจำเป็น
จะเป็นน้ำลายพอไปแล้วเนาะ
เออ
ไปแจกของได้นี่แหล้วเนาะ
ทำท่า
เออ
ทำท่าจากผู้สาวบ่
เออ
เอา
หรือว่าทำผู้ชายทำท่ากับไอ้
เมื่อนั้นเอาเอาข้าวสารไปน่ะซะ
ท่าทายและท่าทายทางอ้ายคนนี้แหละ
ท่าทาย
เอาก็ข้าวสารไปสามกระสอบปุ๋ยพุ่นเด้
โดย
อ๋อ
อืม
ไปแจกอยู่บ้านทั้งทั้งเซโปนเสื้อผ้าแล้วก็ข้าวสารอาหารขนมเป็นปิดไปหลายมื้อนั่นน่ะ
แก้วแล้วบ่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
ไปแจกแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปคิดนะ
มันบ่เบิดไปเซโปนนี่คอยไปผู้เดียวขับไปห้าสิบหกสิบไปแล้วก็
อืม
ไปจอดอยู่บ้านวัดบ้านสังแสงเพราะว่าลืมกับยายคู่อยู่หั่น
โดย
สิไปนอนหยังจักชั่วโมงจังเดินต่อไปวัด
อืม
เออ
สังแสงพอเคยเอาผ้าป่าไปสังแสงปีกายเอาผ้าป่าไปได้ได้เงินได้เงินเจ็ดหมื่น
เนี่ย
อืม
ไปถวายวัดบ้านสังแสง
สาธุเออได้บุญหลายๆ
ได้หลายเนาะ ได้หลาย
โดย
ปีหน้าอ่ะปีนี้ได้ยินหมู่ชวนว่าสิไปนี่บ้านหยังทางไสไส
เติบ
จั่งใด
ไสบุรีเมืองไสบุรีทางเขื่อนธาตุเนี่ยเขาชวนทางนี้บ่ไปนำเขาดอกเอาผ้าป่าไปอยู่บ้านเขาจะ
ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ
เดือนหน้า
ปะปะเดือนหน้า
ต่อไปเดือนหน้านี่
เขาสิเอาไปอยู่เขาเขามาชวนผมอยู่แต่ก็ว่าผมบ่ไปนำเอา
บ่ไปบ่อ้ายบ่ไปบ่ มันเป็นจั่งใด
จักมันมันเดินสายมันบ่คักปานใดสาย
อืม
<laughs> เวลามันน้อย
อืม
บ่มักแบบเวลายาวๆแบบบ่เร่งรีบ
อ่าแม่น
ถ้ามากับขบวนต้องเร่งรีบหน่อยหนึ่งมันหลายคนแล้วก็บางคนเพิ่นจะกลับเนาะ
โดย
แม่นบ่รถเฮาสิพัดสิพาเพิ่นกลับ
แต่ก็ตอนบ่ทันเกษียณน่ะก็มานอนอยู่เรือนหลานอยู่ในบ้านน่ะดงลำดวนนั่นเด้หน้าตลาดสามัคคีไช
อืม
ที่เราหลานทำงานอยู่ข้างลาวสองคนเรามีบ้านอยู่หั่นไปนอนอยู่หั่น
อืม ตรงลำดวนก็อยู่แถวตลาดมอเตอร์ไซค์เนาะ
กับบ้านนาเซ็งบ้านนาเซ็งก็เป็นอาจารย์มาสอนมหาลัยได้หลานสองคน
อืม
สอนมหาลัยอยู่สวรรค์หลาน
เอ้ยใหญ่ก็ได้ไปเลาะสายบุญแบบทางง่ายอยู่
เพราะว่า น้องพ่อน่ะมาเอาเมียอยู่ลาวบอกมันนี่อ้ายผู้ใหญ่ก็มาเอาเมียอยู่ลาวแต่ทั้งนี้เป็นโสดบ่ได้เมียนั่นนะมันก็เลยท่านนี่เขาก็อยากให้เอาเอาบ่ได้ว่าท่านยังจะขับรถไปเรื่อยๆผู้เดียวสบายใจ
โดย อืม ทางไอ้ใหญ่นี่แบบว่าเฮากะแบบว่าเฮากะเราเฮ็ดหั้นนะบ่ค่อยได้ไปอะ
ปะละอยู่บ้าน
เพราะว่า อืมเพราะว่าเราแบบว่าจักสิเว้าได้แบบ
เพื่อนนั่นเด้
ลำบากหั้นเด้เลี้ยงลูกคนเดียว
อยากเดี๋ยวนี้อยากไปเยี่ยมเพื่อนนั่นนึงนี่เพื่อนสาวม่วงน่ะรู้จักบ่สาวม่วง
อืม
เพิ่นว่าว่าสาวม่วงอยู่บ้านเฮาบ้านผีนี่
ไผซะ
คือว่า
อยากไปเยี่ยมเราซื่อๆหรอก
น่าอัน เอ้ยใหญ่น่าจะฮู้บ่จักเอ้ยใหญ่เบิ่งดู
เด้ๆให้เบิ่ง ให้อ้ายเบิ่งให้
สาวม่วง
อ้ายเบิ่ง
แม่นเพราะว่าเพิ่นเว้าอยู่บ้านผีแต่ว่าทาง
อ๋อเป็นเอฟ
พินใด
ซี เราคือกันผมผมไปเป็นพี่เป็นน้องเนาะเป็นคันเขา
ทางเฮามีเห็น มี
บ่
เป็น
แม่นแม่น
บ่บ้านพินทางบ้านทางเมืองพินบ่จัก
คันเด็กน้อยผมก็ถือเป็นลูกเป็นหลานไปซั่นนะผมไป
เมืองผินบ่จัก
เนาะ
อือ
เพราะว่าบ้านผีมันก็หลายหั้นนะทางเมืองผีมันก็มี คันว่าบ้านผีนี่นะเราต้องจื้อเนาะเอ้ยใหญ่
บ้านพินบ้านผู้ไทย
แม่น
หูมันจะเห็นแล้ว
เฮ็ดแล้วแต่มีจื้อเฮ้ยใหญ่เบิ่งก่อนบางทีเอ้ยใหญ่อันอาจจะฮู้
เอ อ อ๋อ เออใหญ่แฮงแล้วคักบ่จ๊ะ
โดยครับ
อยู่เฮือนนำ
อืมโอ้ยบ่เคยเห็นแล้ว
ไปอยู่
เห็นได้เรา
แม่นอยู่เมืองพีนพู้นบ่จักอะ
อืม
บ้านพินกันได้แต่ว่าเป็นคนผู้ไทยคือกันเมืองพินนี่กัน
แม่นเมืองพีนก็เป็นคนผู้ไทย
อืมเมืองพีนก็ผู้ไทย
อยู่พุ่นมันอพยพมาพี่อยู่พุ่นต้นตำรับนะ
หมออยู่บ้านนี่แหละบ้านฟีนนี่แหละเราว่า
อยู่ใกล้เชโน่
โทรดูซะ
ข้อยอยู่บ้านฟีนเหนือบ่ละโทรมาแชตมาเหรอ
บ่ล่ะบ่
อืมว่าพินเหนือ
เจ้าอย่ามาเยี่ยมเจ้าอย่ามาเล่นนำข่อยก็มาเด้อเราก็เว้ามื้อนี้เราอยู่เฮือนอยู่นี่เราแชตมาเราอยู่
พินเหนือ
อ้าวอ้าวโทรลงเบิ่งดูซะ
เฮือนเราอะ โทร
เออเคยใหญ่
เนาะ
โทรมึงดู
ถามเลย โอ้จะชื่อนี่ได
อืม โทรติดใช่บ่
เด้โทรทางเฟซ
ทางเฟซเนาะ
อืม
เราว่าข่อยอยู่เฮือนอยู่มื้อนี้เราว่าตอบผมมื้อเช้า
อืม
เรา
ก็ลำ
ฮะ
ของขวัญ
ของฝาก
นอนคู่
ของฝาก
ของฝากหมอนคู่
เออ
หมอนคู
อ่า
ได้หมอนก็
เนาะ
เออบ่
ยังดีใจได้ของนั่นเด้
เออ
เพิ่นให้ล่วงหน้าเด้หามื้ออัน
เออได้หมอนคู่
หมอนสี่เหลี่ยม
อา
เฮ้ยโอ้ยได้
หมอน
หมอนพิงไหว้พระ
หมอน
อันนี้
บ่จ๊ะ
เออ
ของ
ผู้มักไหว้พระ
อืม
มันดีแล้วหมอนเนี่ยมัน
ได้ดีได้อหมอนอันนี้ค่ะโอ้ยได้ของฝากของต้อน
เป็นจั่งใดของฝากของต้อน
โอ้ยดีใจ
ดีใจ
อืม
เอฟ ซี มาหาเห็นดุเนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
เพิ่นมาลักษณะใดแต่ละเทื่อมาลิ้นนำ
ช่วงนี้เออ ก็ก็เพิ่นก็มาหลิ้นมาหยังหั้นแหละแบบว่ามักคืออั่นที่ทักมาก็หลายเดะ
มัก
ทักมาก็แบบว่า
โดย
มักที่แบบว่าเห็นเออเห็นเอื้อยใหญ่เว้าตรงไปตรงมาบางทีก็
นิสัยใจคอที่เฮา
ว่าแต่
แล้วก็แบบเอื้อยใหญ่มาก็ทักมาก็มักแบบว่าลมบางทีก็ คันว่าบ่ลมเพิ่นเนาะก็ เอฟ ซี แล้วว่า F เอฟ
แม่
ซี ขอลมนำแหน่บางทีหั้นเด้ก็ลม
อืม
อืม
นำบางทีค่ะ
โดย
อืม
โดย
ก็รู้อยู่ว่ามีคนคบเพิ่นก็ว่าก็เป็น
โดย
เอฟซี
<laughs>
เราก็ดีใจหั้นเด้
โดยโดยโดย
อืมแล้วก็
แต่ก็กับอ้ายคนนี้อ้ายใหญ่นี่รู้มาก่อนอยู่บ่
ฮึบ่เคยเห็นจักเทื่อเดะ
หาก็เห็นมื้อนี้แม่นบ่
โดยบ่เคยเห็นจัก
โดย
อาๆ
เทื่อเด้อเพิ่นก็ มีแต่หนุ่มศิลัดแล้วบอกว่า เอฟ ซี สิมาแวะค่ะก็ยังคิดอยู่ผู้ใดน้อ
โดย เพิ่นเดาว่า
มีแต่อยู่ในอัน
อิหยังติดตามคลิปอ้ายใหญ่ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยแล้วว่ะ
อ่า หากมีได้คนนั้น เอฟ ซี เม่นมาตลอดแต่บ่ได้เคยเห็นหน้าจักเทื่อเด้แล้วว่าบ่บ่โทรก็ได้เพราะว่า
แม่นโดย
อ่า เป็น เอฟ ซี เจ้า มีแต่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 เตือนซื่อๆเด้มีแต่เตือนว่าเออให้อยากให้อยากให้ได้คบผู้ดีๆหั้นนะแบบนี้เด้
โดย อืม โดย
ก็มีแต่เตือนมาแบบนั้นแล้วก็ เม่นมาบางทีเห็นในคลิปแล้วก็เม่น
โดย
เม่นมาบอก
แต่หลายสิบ่มีรูปขึ้นเนาะ
อืมเห็นมาแล้วก็เม่นมาบอกว่าซั่นจังซี่หั้นนะ
โดยโดยโดย
แต่ก็เฮาก็ดีใจมีแต่มาลมแบบนั้นนะ แบบว่าเพิ่นแบบว่าสิคอยติดตามตลอดจนว่า บอกง่ายๆจนสิเป็นนางคำแท้
โอ้ย
<laughs> ให้เอามาลบล้างครับอ่าฉายา
สายยาคำปลอม
โอ
นางคำปลอมก่อน้เนาะ
โดยแล้วบัดนี้เพิ่นก็ว่า
อืม
เปลี่ยนแล้วดิเปลี่ยนแล้ว
ว่า อ่า
ได้ฉายาใหม่เลย
ยังยังบ่ทันได้แล้วบัดสิติดตามจนฮอดเป็นนางทองอัน
ฮะ น้องแท้
คำแท้โดยเดี๋ยวนี้ยังเอิ้นนางทองคำปลอมอยู่
ตอนนี้เอาอัน ฉายาตัวนี้ไปก่อนเนาะ
โดยแล้วเพิ่นก็เลยแบบว่า
อา ฉายานางคำปลอมทุกคนเลย
เอฟซีน่ะก็เลยมักหั้นนะอะไรแบบว่าอยากให้เฮาแบบสมหวัง
โดย
อยากให้สาวใหญ่อะสมหวัง
อืมเพิ่นว่าเป็นกำลังใจช่วยเชียร์อยู่
แม่เป็นกำลังใจแล้วสิติดตามตลอดหั้นนะอะไรแบบนี้แหละ
ผู้ปิดทองหลังพระเนาะ
เพิ่นเลยถามว่าสิปิดใจหรือว่าจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะยังเพราะว่าคนที่คบเขาก็ ปีหน้าพุ่นเด้
โด
เนาะ
อืมเพิ่นก็อยากให้แบบ เอฟ ซี เห็นไปก่อนจังซั่นจังซี่หั้นนะ
คัน
เออ
เพราะเพิ่นยังคาเวียกอยู่
ปิดใจเพราะว่า เอฟ ซี ผู้ติดตามมันสิผิดหวังแน่เนาะบ่เห็นคลิปอ้ายให่ญ่
แม นอยากอยากให้ติดตามไปก่อนว่าให้เบิ่งไปก่อนแบบว่าให้มาเบิ่งว่าอันความเป็นอยู่หั้นนะว่ามันดีขึ้นบ่
คือมีหยังก็อยากให้
แบบว่าเฮ็ดคือเห็นให้เห็นการกระทำก่อนหั้นนะ
โดย
อืมบ่อยากให้
อยากให้
เอฟ ซี แบบเสียใจหั้นนะแบบว่า เอฟ ซี แบบติดตามมาเพิ่นอ้าวมันยังคือแบบคบคือยังยังให้ลำบากอยู่หั้นนะเพิ่นก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวสิซอยแบบอีหยังแบบขาดแต่ก็ซอยไปหั้นนะแล้วเราก็คบกันไปแบบนี้อืม
เออๆคอยเบิ่งอยู่
ก็คือทางอ้ายใหญ่นี่ก็เคยปิดใจไปทีหนึ่งแล้วเนาะแต่กลับมานี่ก็ญ้อนคำเรียกร้องของ
โดย
เอฟ ซี พู้นน่ะ
โดยแล้ว เอฟ ซี ก็เลยบอกว่าบ่ฟ้าวหั้นนะแบบให้ให้เห็นแหน่ให้เห็นคลิปแหน่หั้นเด้
โดย อ่า <laughs>
ก็
เปิด
เอฟ ซี หลายเดะเพิ่น
จนว่าให้เขามาได้พู้นเนาะจังแบบว่าให้ปิดแบบนี้หั้นนะคือแบบว่าเขามาเอามายังจังว่าให้ปิดหั้นนะ
โดย อืม
เปิดเป็นครั้งที่สองแล้ว
คือนี่ได้คือ <laughs> คือเพิ่นว่าแหละเว้ยเดี๋ยว <laughs> คันมันคันยังบ่ทันได้คักแน่ก็อย่าฟ้าวปิดหั้นนะพอได้ไปเบิ่งไปหยังหั้นนะแบบว่าอยากเห็นอยากเห็นตัวจริงหั้นเด้คือเมื่อกี้ก็เนาะ
เออ
เอฟ ซี ก็ยังมาแวะได้สองคนน่ะก็
บ่
อืมมี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นก็มาแวะมาแวะนางทองคำปลอม
โดย
เพิ่นก็ดีใจเลยเพิ่นเว้า
โอ้ยเว้าเฮ็ดบาปเนาะ
เราอยู่บ้านพินใต้
อืม
เว้าเฮ็ดบาปกะดอ
นั่นเด้พี่ใต้บ่
เออบ้านพินใต้มาถามหาซื้อม่วงหูจักโลดเราอ่ะ
เอ้ยเนาะ
เออ
อ้าวใต้
อ๋อ
ปีนไต่
โดย
อยู่บ้านพินได้
มีหยังน้อบาดนี้
แนวหมักเลยนี่นะ
อืม
นี่นะแนวหมัก
อันนี้
หยังเด้นี่
เอามาให้เป็นของขวัญเพราะว่า
นี่แนวหมักอันนี้นะพ่อหาหา
เฮ็ด
เพราะว่าคนเห็นคนมาดูเพื่อนเจ้าดู
หาซื้ออยู่บ่ แม่นบ่มีนี่
ก็เลย เออ
<laughs> บ่มี
<laughs>
ก็เลยก็เลยเสียมาให้อ่า
โอ้ยขอบคุณ
อืม
เพิ่นเอามาให้มีแต่แนว
ค่ะ
ของ
อันมีประโยชน์เนาะ
ของสุ
ไม่มีประโยชน์นี่อันนี้หาหา
ใช้
เออ
ซื้ออยากได้เห็นไหม
แม่นหยังซะใหญ่
ใช้แบบ
อ่
มีหยัง
ยาวนานเลยเนาะ
าเพราะว่าขนาดลูกสาวอยากกินก็ได้มีอันเดียวไปซื้อมื้อนั้นได้อันเดียวอัน
เออ
โดย
เงินแม่บ่พอเด้
โดย
แต่ว่าแต่มันมีแต่ตัวอ่อนๆอันนี้เขาอยากได้ตัวแบบเออดีๆใส่แล้วโอ้ยอันนี้แบบฝากยังมีประโยชน์อันนี้เนาะ
เอ่อ ของมี
ใช้ <laughs> ใช้แบบยาวนานนี่เนาะใช้
เอฟซีนี่นะหักอันนี้เนาะ
มีหยัง
ก็ได้
เออ
ได้บ่วงได้หยัง
เออ
แม่นนี่มันเป็นซ่อม
บ่วงได้ซ่อมซ้อน
ช้อนส้อม
อืม
ซ่อม
เป็นคู่
ช้อนส้อม
นี่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยสาธุขออยู่อยู่ดี
เนาะแพ็คคู่
ครอบครัวหนึ่งพุ่นแหล้วเนาะ
มีแฮงเด้อ
โดย
เด้อเชิญชวนค่ะ
อันนี้ก็ของ เอฟ ซี จากหมูอาหารผลเอามาเนี่ย
อ่า
อืม
อืม
อันนี้ค่ะเนาะ
อ่ากับผมก็เป็นสายบุญมาต่ออีก
แม่นเขาก็แบบฝากบุญไปนำ
ฝากเข้าไป
สะพานแบบง่ายเป็นสะพานมาเลยหั้นนะ
กันสะพานบุญต่อกันแม่นโดยคือเฮาเนี่ยแหละบางเห็นเพิ่นจะไปเนาะไปนั่นไปนี่เฮาก็
โดย
นี่แหละคนบุญเนาะ
แผ่ไปนำหมู่ไปนำแม่น
เป็นบุญเลยอะไรกันเลย
คนบุญบุญต่อบุญ
คนบุญบุญต่อบุญนำกัน
ได้ให้ ได้ให้แล้วมีแห้งใจเลยแบบได้ให้
โดย
จำให้ไปแล้วว่าผู้รับก็
เขาได้ใช้ตลอดเด้เอ้า
ผู้รับก็ดีใจเนาะอาผู้ให้นี่ก็แฮ่งดีใจเพิ่มไปอีก
แม่น อืม โอ้ผู้หับนี่ก็ดีใจแล้วก็ผู้ให้ก็ดีใจคือกันคืออย่างที่แบบว่ามามื้อนั้นเนาะเขาเพิ่นก็ยังว่าดีใจ เอฟ ซี หั้นเด้มาเห็นเนาะก็ยังว่ามีบุญได้เห็นว่า
โดย
เออ
ผมเบิ่งตลอดเลยผมบอกว่าจะได้
เพิ่นก็ว่ามีบุญได้ เอฟซีก็ยังเห็น
สิไปหาส่วนใหญ่เนาะว่าจากมือไปเบิ่งเล่านะเบิ่งตัวจริงก่อนนะ
เออ
จริงกันก็ได้มีโอกาสก็ได้ฮะ
มา โหมาเบิ่งตัวจริงนี่ก็โหสิเว้าหลายเนี่ยน้อยหนึ่งได้แล้วก็ส่วนเว้าจนบ่อยากกลับผู้แรกมื้อนั้นก็
นั่น
เออ
<laughs>
ไปไปนะโมงไหลแล้วว่ะ เอฟ ซี ว่ะอืม
<laughs> บ่อยากบ่อยากไปโมงไหล
โห บ่อยากไปได้ว่ะ
คนคนเว้าม่วนอยู่เนาะเว้าม่วนเว้า
โอ้ย แม่นว่าแต่ส่วนเว้าแล้วก็
ผมน่ะไปหาเพื่อนหาผงหานี่รุ่นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ผมคบได้เบิดนิสัยผมอะ
อ่า
อ๋อ
โดย
เด็กน้อยพวกเขาได้เบิดผมบ่ไปบ่มีผมบ่ผมสิไปหาบ่ไปหาศัตรูสิไปหามิตรผมบ่ไปลาวน่ะ
โดยโดย ดีแหละ แม่นแม่นแม่น
ผมลงในเพจผมลงในคอมเมนต์คือกันผมว่าผมไปหามิตรผมไปหาศัตรูอะ <laughs> เออ
นั่นแหละ คือสาวใหญ่หั่นแหละแบบมารุ่นใดรุ่นใดก็แบบคบได้หมดหั้นเด้
โดย
ลมได้หมดลมได้หมดบางคนก็ว่า โอ้ยติบ่อ้ายจังซั่นจังซี้บ่บ่ คือลมได้เด้
เออใหญ่ เอฟ ซี มาช่วงนี้คอมเมนต์เรื่องดราม่าลดลงแล้วบ่ ผู้ใดที่เข้ามายามได้เข้าไปส่องอยู่บ่
ลดลงแล้ว
อืมก็คือสิบ่คือสิบ่ค่อยมีปานใดเนาะ
ผมอ่านมันประจำอยู่
ให้กำลังใจหลายๆขึ้น
มัน
สำหรับ
อยู่เด้
โดย
แต่ทีมงานเราเอาผมมาถ่ายก็มีแต่คำชม
อืม
โดย
บ่มีคำตำหนิและบ่มีคำติมีแต่
คือบ่ค่อยเห็น
เดี๋ยวนี้
คำชม
อืม
เดี๋ยวนี้ลดลงเลย
ลดลงแล้วคือบ่เห็นปานใด
คนสลาด
คำชมอย่างเพราะไอ้ใหญ่นี่เป็นคนที่แบบ
ตะกี้ไปซังคนไปซังอยากมอง
เว้าตรงเนาะ
ผมนะว่าเขามาหาผมบ่ได้ตีเลยคนมาหาไทยมาหาลาว
โดย อืม
ผมว่าให้มอง
โดย
หากอันก็ยังมียังเห็นว่าบอก
ให้มองทางบวกแหน่ว่าอย่าไปมองทางลบว่ามันบ่มีความสุขผมว่า
<laughs> เห็นเพิ่นยังเว้าว่าเออเปิดใจอีก
โดย
เออ
แล้วว่าอยากได้เงินบ่หั้นนะคือจังว่านะก็ได้ยินได้เห็นอยู่
เงินนะผมผมบ่ได้ตีเลยเปิดใจผมบอกเลยว่าผมคอมเมนต์ไปเนี่ย
โดย อืม
ผมบ่ตีเขาเปิดใจเนี่ยผมอยากให้เปิดได้หลายโลดมันสิได้รู้จักคนหลายๆผมว่า
อืมโดย <laughs>
<laughs> เออผมพร้อมอีกซ้ำสนับสนุนว่ะ
บ่อัน เพิ่
โดย
โดย
นเพิ่น
เออผมสนับสนุน
หากมีเด้ น้องเม่นหนึ่งอะว่าอยากไปเบิ่งตัวจริงเด้ว่าเปิดใจว่าอยากได้เงินหั้นนะ
เออ มันเลยตัวไปว่าเขาหลอกเขาลวงมันบ่แม่นเขา
เออ
เออ
หลอกเจ้าโง่เองเจ้าเอ้า
อืม
โดย
สิเว้าง่ายๆซะ
ในความทางอ้ายเพิ่นเนาะ
โดยชัดเจนเลยบัดนี้
ผมนี่มาเล่าเป็นร้อยๆครั้งนี่ผมบ่ไผบ่มาตัวผมน่ะ
<laughs> แม่นแม่น
โดย
เออผมบ่ได้มีไผตัวผมเลย
อืม
โดย
ใน
โดย
อัน
มื้อนี้ก็
เออ
มาเยี่ยมมายามเนาะ
ฮะ ลูกไผนี่คือสวัสดี
หาการมารู้จักกันในมื้อนี้เนาะว่าแล้วก็ได้
สวัสดีค่ะโดยโดย
ฮะ
เออก็เลยคิดว่า
มา
ฮะ
มาโดยมีการนัดหมาย
อ่า
ลูกไผล่ะ
คิดว่าคิดว่ามี
แม่น
ไปค่ะไปค่ะลูก
การนัดคุยกันแล้วบ่แม่น
ลูกไผสวัสดีแล้วดีเลยลูกไผล่ะลูก
ก็คือเอฟซีเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะเอฟ
หลาน
ซี ติดตามทางใหญ่มาตั้งแต่คลิปต้นจนจบ
เออ คือสลาดแท้
โดย
ก็ยังบ่ทันจบเนาะทุกคน
จ้ะ
เออ
อ่าติดตามแต่ต้นมาอ่ามาเยี่ยมมายามทางอันเอื้อใหญ่เพิ่น
นั่งคุยนั่งลมกันก่อน
โดย
อ่ะก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะก็ให้ทางอ้าย
จ้ะ เดี๋ยว
อ้ายเพิ่นแล้วก็อ้ายใหญ่นี่ก็อ่ะ
นั่ง
อุตส่าห์ลมกันต่อ แล้วโดนสิมาให้กันเทื่อหนึ่งเนาะอ้ายเพิ่นก็อุตส่าห์มาเยี่ยมมายาม
อืม
โดย
โดย
มีของ
โดย
อ่ะสิได้
ฝากของตอนที่ไว้ที่มือเล็กน้อย
โดยมีของฝาก
โดย
ได้มีของฝาก
ของต้อน
อืม
นี่ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆว่า
อันนี้มันมันสิได้รู้จักกันเป็นนั้นโดนกัน
โดย
อืม
นี่
โดย
แม่น
โดย
โดย
หั้นแหละใส่ไปโดนๆขอบคุณหลายๆขอบคุณ
เพราะเพราะว่า
เอ้า
เวลากินมาได้เห็นมันนั่น
เอฟซี
เออ
แม่นโอ้ย
อ่ายูทูบเบอร์นี่มันรู้จักเบิดแล้วนี่เห็นเบิ่งตลอดพวกนี้ล่ะ
ของหมักเนาะ
โดย
โดย
เนาะโอ้ยที่หนึ่ง
เออ
ยูทูบเบอร์นี่เห็นตลอด
เลยเนี่ยนะ ของดีนะคะทุกคนเด้ออืม
<chuckles> อืม
ค่ะเด้
เออ
อ่า
แกะให้เบิ่ง
โดย
อ่า
มื้อแลงยังได้ใช้งานอยู่มื้อแลงเนาะ
แม่นเพราะว่า มันต้องคู่กัน
โดยโดย ไป
อ่าโอเคเนาะ
<laughs> อ่าโอเคโดย
โดยโดย
โดย
สำหรับคลิปกับทีมงานเราก็จะได้จบไว้เพียงแค่นี้พบกันคลิปหน้า
โดย
โดย
อ่ากล่าวคำว่าสบายดีทางอ้าย
โดย สบายดีเด้
สบายด
แล้วก็สบายด
สบายดี
ีสบายดี
อ
ี